ตัดเหี้ยอะไรอ่ะ เย็นมาก
โอ้ ใช่มันโกงกันพวกเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่เย็ดดูไม่คะแนนเลยพวกมึงอ่ะ เก็บคะแนนไม่ยอมดูเลย
เหี้ยตัวบนตัวดีเมื่อกี้
คะแนนไม่ดูเลย
โอ้ยเหี้ย ส่งให้ไปกลับเลย ตัวบนก็ไปดูแบคะแนนเลย ขอฟังเราบ้าง ขอฟังผมบ้าง ผมบอกให้หยุดก่อน ไม่ใช่เดี๋ยว โดนผมโดนหลายครั้งแล้ว
หลายรอบเลย
แม่โดนกี่ครั้งแล้วผมโดนกี่ครั้งแล้ว ใจเย็นนะ ใจเย็นได้นะได้ครับ ใจเย็น
แพ้น้ำเงินมวยแพ้น้ำเงินอ่ะ มวยแพ้น้ำเงินอ่ะ
แพ้อะไรเดี๋ยวก็ใจเย็นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน มีอะไรใจเย็นๆ
เสียตังค์อ่ะ
เราเป็นผู้จัดรายการนะ
เสียตังค์
เราเป็นผู้จัดรายการ แล้วก็ทีวีไม่ก็ได้
พี่ ดูแลหน่อย พวกกันเดี๋ยวมันแบบไม่ดิ้นไม่เข้ามา
ใจเย็นๆ
เขาโกงเลยยืนอยู่เฉยๆเลย ลูกเขาโกงยืนอยู่เฉยๆเลยพี่ ยกสี่หมดยกสี่แม่ก็ส่งเพื่อนเล่นแดงแล้วแม่เย็ดเนี่ย ไอ้เหี้ยหมดยกสี่แม่ส่งแดงเลยคุย ดูดิแค่แม่ได้แต่ตีแม่แม่หมดเลยจ้ะ แม่มวยเหี้ยเลยหมดยกสี่ส่งแดง
รายการนี้ก็ เคลียร์แล้วเคลียร์หมดแล้วเป็นไงบ้าง
ใจเย็นๆกัน
ครับผม ก็
เห็นใจผู้จัดกันบ้าง
ครับครับผม
มันงงไปหมด มันงง
ก่อนหน้านี้มวยน็อกเยอะก็โดนหมดนะ พอช่วงนี้ใครเสียบ่อยแล้ว
ไม่เป็นไรมีอะไรใจเย็น เรียนมวยเขารักกันอยู่แล้วเดี๋ยวเดียวเขาก็ดีเขารักกัน
พี่หมายเกี่ยวกับการตัดสินมวยก็ยัง มั่นใจยืนยันอยู่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะ
มีบ้างอ่ะธรรมดางานธรรมดา
ครับผม โอเคครับผม พี่หมาย
ก็ยืนเฉยๆแล้วเนี่ย
พี่ชายเนี่ยก่อนเป็นภาพที่โอ้โหก็ถือว่าพี่ชายเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะพี่
ไม่หรอกครับมวยเนี่ยมันยังสี่ยกมันยังเป็นอยู่แดงต่อไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ
รักขาว่าหมดขึ้นยกสี่ขึ้นยกห้าปุ๊บแดงต่อเลย มันเป็นไปไม่ได้ ครับผมมันรู้ตัวชนะพอหมดยกสี่รู้ตัวชนะเลยมันก็ไม่ได้แล้วครับมวย
ก็ยังคาใจเรื่องการตัดสินอยู่
ใช่แต่ผมไม่ได้อะไรเลยนะแพ้ชนะนี่คือเรื่องกีฬา
ครับผมเอาละครับผมพี่หมายก็เคลียร์แล้วทุกอย่างก็
อยากให้มันตัดสินให้มันดีกว่านี้แค่นั้นแหละครับ
ครับผม
เราจะสนามเราได้ดีกว่านี้
ครับผมครับผมเอาละครับผมนี่ก็
ลูกพี่ใหญ่
นี่ฮะพี่หมายครับก็โปรโมเตอร์นะครับก็เข้ามาเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใจทุกฝ่าย
โอเค
มวยก็มัน